ถูกดูถูกเพราะจน ชายชราพูดเพียงคำเดียว จนผู้จัดการธนาคารถึงกับพูดไม่ออก เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น เรื่องนี้จะทำให้คุณมองผู้คนรอบตัวเปลี่ยนไปตลอดกาล ถูกดูถูกเพราะรูปลักษณ์ที่ยากจน ชายชราเพียงพูดคำเดียว ก็ทำให้ผู้จัดการธนาคารเงียบสนิท สายลมเย็นพัดผ่านกระจกหน้าต่างบานใหญ่ของธนาคาร แสงแดดจ้าแล่นผ่านม่านบาง ฮ่าฮ่าสะท้อนลงบนพื้นหินอ่อนที่มันเงา ประตูอัตโนมัติเลื่อนเปิดออกช้า ฮ่าฮ่าเสียงสัญญาณเตือนเบาๆดังขึ้น ชายชรารูปร่างผอมเกร็ง สวมเสื้อผ้าเก่าซีดจาง รองเท้าแตะคู่เก่าขาดเป็นรู เขาก้าวเข้ามาอย่างเงียบงัน ไม้เท้าในมือกระแทกพื้นเป็นจังหวะ ผู้คนในธนาคารหันไปมอง สายตาเต็มไปด้วยความแปลกใจและเหยียดหยาม ผู้จัดการธนาคารในชุดสูทหรู ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์กระจก ใบหน้ายิ้มแฝงความเยาะเย้ย มีธุระอะไรหรือครับ น้ำเสียงแข็งกระด้างดังขึ้น ชายชรายกสายตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแววตามั่นคงและสงบ ข้าจะถอนเงิน เสียงเขาแหบพร่าแต่หนักแน่น ผู้จัดการเหลือบมองเสื้อผ้าเขาอีกครั้ง ยิ้มเยาะชัดเจนกว่าเดิม ท่านแน่ใจหรือครับว่ามีเงินในบัญชี เสียงหัวเราะเบาๆของพนักงานคนอื่นดังแว่วมา ชายชราหยิบสมุดบัญชีเก่าขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ผู้จัดการรับไปอย่างไม่เต็มใจ พลิกเปิดอย่างเสียมารยาท ทันใดนั้นดวงตาเขาเบิกกว้าง สีหน้าซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด ตัวเลขบนยอดบัญชี แสดงยอดเงินมหาศาล ผู้จัดการหน้าแดงก่ำ เสียงพูดติดขัด ชายชราสบตาเขาอีกครั้ง กล่าวเพียงคำเดียว ศักดิ์ศรี ความเงียบงันปกคลุมทั่วทั้งห้องโถงธนาคาร ทุกสายตามองมายังชายชราอย่างตกตะลึง ผู้จัดการธนาคารก้มหน้างุด ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาอีกเลยชายชราเก็บสมุดบัญชีคืน หันกายช้าๆพร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังก้อง ผู้คนสองข้างทางเปิดทางให้อย่างเงียบงัน ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงหัวเราะเยาะอีกต่อไป หญิงสาวคนหนึ่ง พนักงานประจำธนาคาร รีบเดินตามออกมา คุณตาเขารอด้วยค่ะ ชายชราหยุดเดิน หันกลับมาช้า ฮ่าฮ่าขอโทษแทนผู้จัดการด้วยนะคะ น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ชายชราพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าไม่กล่าวคำใด เขาเดินออกจากธนาคาร แสงแดดภายนอกสาดส่องลงบนเรือนผมสีดอกเลา ลมเย็นพัดผ่านปลายเสื้อเก่าขาดรุ่ย แต่ท่าทีเขายังคงสงบนิ่ง ในใจเขา ความภาคภูมิใจมิได้ถูกแตะต้องแม้แต่น้อย เบื้องหลังประตูกระจก ผู้จัดการธนาคารยังคงยืนนิ่ง เหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นในหมู่พนักงาน แววตาพวกเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเหยียดหยามอีกต่อไป แต่เป็นความเคารพปนละอายใจ หลังเหตุการณ์นั้นไม่นาน ข่าวเรื่องชายชราผู้มั่งคั่งในคราบผู้ยากไร้ ก็แพร่กระจายไปทั่วธนาคาร เขาเป็นใครกันแน่ เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นในห้องประชุมเล็ก ฮ่าฮ่าไม่มีใครรู้แน่ชัด ชื่อในสมุดบัญชีเป็นเพียงชื่อธรรมดา ไม่มีตำแหน่งไม่มีบรรดาศักดิ์ บางคนเล่าว่า เขาเคยเป็นนักธุรกิจใหญ่ในอดีต บางคนบอกว่าเขาเพียงแค่เก็บออมมาตลอดชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน คือคำพูดเพียงคำเดียวของเขาทำให้ทุกคนเงียบงันและสะท้อนคิด ศักดิ์ศรี จากวันนั้นเป็นต้นมา บรรยากาศในธนาคารเปลี่ยนไป ผู้จัดการซึ่งเคยหยิ่งยโส กลายเป็นคนอ่อนน้อมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พนักงานทุกคน เริ่มต้อนรับลูกค้าด้วยความเคารพ ไม่ว่าเขาจะแต่งกายอย่างไร หรือมีฐานะเช่นไร เรื่องราวของชายชราผู้นั้น กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ถูกกล่าวถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่ง ชายชรากลับมาที่ธนาคารอีกครั้ง ครั้งนี้ พนักงานทุกคนลุกขึ้นยืนต้อนรับ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจ ผู้จัดการเดินออกมาต้อนรับด้วยตนเอง โค้งคำนับอย่างสุภาพ ยินดีต้อนรับครับท่าน ชายชราพยักหน้ารับ แววตาเปี่ยมด้วยเมตตา ครั้งนี้ เขามาเพียงเพื่อฝากเงินเล็กน้อย และยิ้มให้ทุกคนอย่างอ่อนโยน ก่อนจะจากไป เขาหันกลับมาอีกครั้ง อย่าลืมว่าทุกคนมีศักดิ์ศรี น้ำเสียงเขานุ่มนวลแต่หนักแน่น ธนาคารทั้งแห่งเงียบลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เงียบด้วยความเคารพไม่ใช่ความตกใจ หลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นชายชรากลับมาอีก แต่ชื่อของเขา และคำพูดเพียงคำนั้น ยังคงก้องอยู่ในใจผู้คนเสมอ วันเวลาผ่านไป ใบไม้เปลี่ยนสีหลายฤดู ผู้จัดการธนาคารซึ่งเคยเยาะเย้ยชายชรา เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาเริ่มพูดกับลูกค้าด้วยความอ่อนน้อม สอนพนักงานรุ่นใหม่ด้วยเรื่องราวของชายชราเป็นบทเรียน จำไว้เสมอ เขามักกล่าวในที่ประชุม สิ่งที่เรามองเห็นภายนอกไม่ใช่ทุกอย่างของคนคนหนึ่ง ในห้องโถงธนาคาร มีภาพถ่ายเล็กๆใบหนึ่งแขวนอยู่ข้างผนัง เป็นภาพของไม้เท้าเก่า ฮ่าฮ่าพร้อมคำว่าศักดิ์ศรีใต้ภาพ ไม่มีชื่อไม่มีคำอธิบาย แต่ทุกคนรู้ดีว่าเป็นของใคร หลายปีผ่านไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อปกรณ์ได้เข้ามาทำงานเป็นพนักงานใหม่ วันแรกที่มาถึง เขาสังเกตเห็นภาพนั้น ความสงสัยฉายชัดในดวงตา พี่ครับ ภาพนี้คืออะไรเหรอครับ รุ่นพี่พนักงานยิ้มเล็กน้อย เล่าเรื่องราวของชายชราให้ฟัง ปกรณ์ฟังอย่างตั้งใจ แววตาเปลี่ยนไปทีละน้อย ผมจะจำไว้ครับ หลายเดือนต่อมา วันหนึ่งมีหญิงชราท่าทางซอมซ่อเดินเข้ามาในธนาคารผมขาวยุ่งเหยิง เสื้อผ้าเก่าคร่ำ หลายสายตาเริ่มจับจ้อง แต่ปกรณ์รีบลุกขึ้นเดินเข้าไปหา สวัสดีครับคุณยายมาติดต่อเรื่องอะไรครับ น้ำเสียงเขาอ่อนโยน หญิงชรามองเขาอย่างประหลาดใจ แล้วยิ้มบาง ฮ่าฮ่าข้ามาถอนเงินนิดหน่อยพอซื้อข้าวได้สักวันสองวัน ปกรณ์พยักหน้า พาเธอไปยังเคาน์เตอร์ พนักงานบางคนแอบกระซิบกระซาบ แต่ปกรณ์ไม่สนใจ เขาช่วยหญิงชราทำธุรกรรมอย่างตั้งใจ ส่งเธอออกไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อหญิงชราเดินจากไป ผู้จัดการซึ่งยืนมองอยู่เงียบ ฮ่าฮ่าเดินเข้ามาตบไหล่ปกรณ์เบา ฮ่าฮ่าเธอทำได้ดีมาก ปกรณ์ยิ้มตอบ ผมแค่คิดถึงคำว่าศักดิ์ศรีครับ ผู้จัดการพยักหน้า แววตาเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ ธนาคารแห่งนี้ ยังคงเปลี่ยนไปด้วยบทเรียนของวันนั้น แม้ชายชราผู้นั้นจะจากไปแล้วก็ตาม ข่าวลือเกี่ยวกับเขายังคงเดินทางจากปากต่อปาก บางคนบอกว่าเขาเป็นอดีตนายพล บางคนว่าเขาเป็นเจ้าของเหมืองทองเก่า แต่ความจริงไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญ คือคำเพียงคำเดียวที่เขาทิ้งไว้ คำที่เปลี่ยนใจคนทั้งธนาคาร และยังคงสะท้อนก้องอยู่ในใจผู้คน ศักดิ์ศรี หลายปีผ่านไป เด็กหนุ่มอย่างปกรณ์เติบโตขึ้นในหน้าที่การงาน จากพนักงานหน้าใหม่กลายเป็นหัวหน้าทีมที่ทุกคนเคารพ แต่เขายังไม่ลืมวันแรกที่ฟังเรื่องชายชรา ไม่ลืมคำเพียงคำเดียวที่เปลี่ยนบรรยากาศของที่นี่ไปตลอดกาล ศักดิ์ศรี มีวันหนึ่ง บ่ายวันฝนตกหนัก ผู้คนบางตาในธนาคาร สายฝนกระหน่ำกระจกเป็นจังหวะ ประตูอัตโนมัติเปิดออก เด็กชายตัวเปียกปอนคนหนึ่งเดินเข้ามา เสื้อผ้าเปียกโชกร่างกายสั่นเทิ้ม เขาถือซองเอกสารเก่าๆไว้แน่นในมือ หลายคนหันมองด้วยความสงสัย ปกรณ์รีบลุกขึ้น เดินเข้าไปหาเด็กชาย หนูมีธุระอะไรครับ เขาถามเบา ฮ่าฮ่าเด็กชายส่ายหน้าเล็กน้อยพยายามกลั้นน้ำตา แม่ฝากมาให้เอามานี่ เสียงสั่นเครือ ปกรณ์ย่อตัวลงรับซองเอกสาร เปิดออกช้า ฮ่าฮ่าข้างในมีสมุดบัญชีเก่าขาดรุ่งริ่ง กับกระดาษโน้ตหนึ่งใบ ขอโทษที่ต้องรบกวนฝากถอนเงินด้วยค่ะ ลายมือสั่นๆของผู้เป็นแม่ ปกรณ์อ่านจบสูดลมหายใจลึก เขาไม่ถามอะไรเพิ่มเติม พาเด็กชายไปยังเคาน์เตอร์ด้วยตัวเอง ระหว่างที่ทำธุรกรรม เขาสั่งพนักงานให้นำน้ำอุ่นมาให้เด็กชายดื่ม หลายสายตามองมา แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากเยาะเย้ย ทุกคนยังจำคำว่า ศักดิ์ศรีได้ดี ธุรกรรมเสร็จสิ้น ปกรณ์ส่งเงินให้อย่างนอบน้อม พร้อมพับโน้ตคืนใส่ซอง กลับบ้านดีๆนะครับ ฝากบอกคุณแม่ด้วยว่าไม่ต้องกังวล เด็กชายเงยหน้ามองเขาน้ำตาคลอเบ้า แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจ เขาก้มศีรษะขอบคุณ แล้วรีบเดินจากไปในสายฝน ปกรณ์ยืนมองแผ่นหลังเล็กๆนั้นด้วยสายตาอ่อนโยน บางครั้งศักดิ์ศรีของคนเราอยู่ที่เราปฏิบัติต่อกันอย่างไร เขาพึมพำกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่าวันต่อมา หญิงสาวผู้เป็นแม่ของเด็กชายปรากฏตัวที่ธนาคาร เธอสวมเสื้อผ้าเก่า ฮ่าฮ่าสีหน้าตื่น ฮ่าฮ่าปกรณ์เห็นรีบเดินออกมาต้อนรับเอง ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยลูกฉันวันนั้น เสียงเธอสั่น ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรครับคุณแม่มีศักดิ์ศรีเท่ากับทุกคนที่นี่ ปกรณ์ตอบด้วยรอยยิ้ม หญิงสาวน้ำตาไหล ยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ข่าวเรื่องนี้แพร่ไปทั่วธนาคารอีกครั้ง ผู้จัดการที่เคยเป็นคนเหยียดหยาม เดินเข้ามาจับบ่าปกรณ์เบา ฮ่าฮ่าเธอทำให้ข้าคิดถึงเขาอีกแล้ว ใครครับปกรณ์ถามยิ้ม ฮ่าฮ่าชายชราคนนั้นคนที่เปลี่ยนเราไปตลอดกาลปกรณ์พยักหน้าคำว่าศักดิ์ศรียังคงก้องในใจเขาเสมอ เวลาผ่านไปอีกหลายปี ปกรณ์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการธนาคาร วันแรกที่เขานั่งเก้าอี้ใหม่ เขาเดินไปที่ผนังข้างห้องโถง มองภาพไม้เท้าเก่าๆใบเดิม เขายกมือขึ้นแต่เบา ฮ่าฮ่าขอบคุณครับ ไม่มีใครรู้ว่าเขากล่าวกับใคร แต่ทุกคนรู้ว่าเจตนานั้นชัดเจน ในวันประชุมพนักงานครั้งแรกในฐานะผู้จัดการ ปกรณ์ยืนอยู่หน้าห้องประชุม มองพนักงานทุกคนด้วยสายตาจริงจัง ก่อนที่เราจะพูดเรื่องงานข้าอยากเล่าเรื่องหนึ่ง เสียงในห้องเงียบลง ปกรณ์เริ่มเล่าเรื่องชายชราผู้นั้นอีกครั้ง เล่าด้วยน้ำเสียงที่แฝงความเคารพ เมื่อเขาพูดจบ ทั้งห้องยังคงเงียบงัน จากวันนี้ไปข้าอยากให้พวกเราทุกคนจำไว้ เราต้องเคารพศักดิ์ศรีของทุกคนที่ก้าวเข้ามาในธนาคารนี้ เสียงปรบมือดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแล้วกลายเป็นเสียงปรบมือกึกก้อง จากวันนั้นเป็นต้นมา พนักงานทุกคนปฏิบัติต่อลูกค้าด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะแต่งตัวเช่นไรคำว่า ศักดิ์ศรี ถูกสลักไว้ในใจของทุกคน หลายปีต่อมา มีจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งมาถึงธนาคาร ซองจดหมายเก่าๆสีเหลือง ไม่มีชื่อผู้ส่ง ภายในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว ขอบคุณที่ไม่ลืมคำของข้า ขอให้พวกเจ้ายึดมั่นต่อไป ลงชื่อเพื่อนเก่า ปกรณ์อ่านจบน้ำตาซึมเล็กน้อย เขานำจดหมายนั้นใส่กรอบ แขวนข้างๆภาพไม้เท้าเก่าๆใบเดิม ไม่มีคำพูดใดอีก แต่ทุกคนที่เห็น ต่างเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง คำเดียว ที่เปลี่ยนใจผู้คน คำเดียว ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้อบอุ่นขึ้น คำเดียว ที่ยังคงก้องอยู่เสมอ ศักดิ์ศรีกาลเวลายังคงเดินต่อไป ฤดูกาลผลัดเปลี่ยนไปไม่รู้จบ ผู้คนในเมืองเริ่มคุ้นชื่อธนาคารแห่งศักดิ์ศรี ชื่อที่ไม่ได้ตั้งโดยทางการ แต่เป็นชื่อที่ผู้คนเรียกกันปากต่อปาก มีเรื่องราวมากมายถูกเล่าขาน จากลูกค้าคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง ที่นี่นะไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงเขาก็ต้อนรับเหมือนกันหมด แม่ค้าขายผักเล่าให้ลูกค้าฟังขณะชั่งผัก จริงเหรอฉันนึกว่าแค่ธนาคารธรรมดา ไปลองดูสิวันก่อนเพื่อนฉันเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายไปฝากเขาต้อนรับดีมากเลย เสียงคำชมเหล่านี้ แพร่กระจายไกลออกไป วันหนึ่งชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในธนาคาร แต่งกายเรียบง่ายหน้าตาเหนื่อยล้า เขาถือกระเป๋าใบเก่าใบหนึ่ง เดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ พนักงานสาวรีบลุกขึ้นต้อนรับ สวัสดีค่ะมาติดต่อเรื่องอะไรคะ ชายคนนั้นลังเลเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มจริงใจของเธอก็เริ่มพูด ข้าอยากเปิดบัญชี พนักงานพยักหน้า เชิญเขานั่งอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ชายคนนั้นมองไปรอบ ฮ่าฮ่า เห็นภาพไม้เท้าเก่าๆ และจดหมายในกรอบ ภาพนั้นคืออะไรเหรอ พนักงานสาวยิ้ม เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากสำหรับที่นี่ค่ะ มันทำให้พวกเราไม่ลืมว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีค่ะ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง แววตาเริ่มเปล่งประกาย ข้าเคยถูกธนาคารอื่นไล่ไม่ให้เปิดบัญชีเพราะแต่งตัวแบบนี้ พนักงานสาวจับมือเขาเบา ฮ่าฮ่า ที่นี่ไม่มีวันทำแบบนั้นค่ะ น้ำตาชายคนนั้นเริ่มเอ่อคลอ เขายิ้มด้วยความโล่งใจ การเปิดบัญชีผ่านไปอย่างราบรื่น เขากล่าวขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปกรณ์ที่ยืนมองอยู่จากห้องทำงาน รู้สึกอบอุ่นในใจ เขารู้ดีว่าเจตนาของชายชราผู้นั้น ยังคงส่งผลอยู่จนถึงวันนี้ หลายวันต่อมา มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งมาเข้าชมธนาคาร เป็นกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต ปกรณ์ออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง พวกหนูรู้ไหมครับที่นี่มีเรื่องเล่าอยู่อย่างหนึ่ง เด็กๆตั้งใจฟัง ปกรณ์เริ่มเล่าเรื่องของชายชราเสียงเขานุ่มนวลแต่หนักแน่น เมื่อเล่าจบเด็กหญิงคนหนึ่งยกมือขึ้นถาม ลุงคะแล้วตอนนี้คุณตานั้นอยู่ที่ไหนคะ ปกรณ์ยิ้มเศร้า ฮ่าฮ่า ไม่มีใครรู้ครับบางทีเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือคำสอนที่สำคัญมาก เด็กๆพยักหน้าอย่างเข้าใจ ครูประจำชั้นที่พานักเรียนมา เดินเข้ามากระซิบกับปกรณ์ นี่เป็นบทเรียนที่ดีมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ปกรณ์ยิ้มรับ เราต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็กครับ จากวันนั้นมา มีโรงเรียนหลายแห่งเริ่มพานักเรียนมาศึกษาที่ธนาคารแห่งนี้ เรื่องของศักดิ์ศรีกลายเป็นบทเรียนหนึ่งที่ถูกถ่ายทอด ไม่ใช่แค่การเงิน แต่เป็นเรื่องของหัวใจมนุษย์ ในอีกมุมหนึ่งของเมือง ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ในสวนเล็ก ฮ่าฮ่าเขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆเช่นเดิม ในมือถือหนังสือเล่มเก่า เขามองภาพเด็กนักเรียนที่เดินผ่าน ยิ้มบาง ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะของเด็ก ฮ่าฮ่าทำให้หัวใจเขาเบิกบาน ศักดิ์ศรี เจ้ายังส่งต่อไปได้อีกหลายรุ่น เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง ชายชราคนนั้น ยังคงมีชีวิตอยู่ และเฝ้ามองดูผลของเมล็ดพันธุ์ที่เขาหว่านเอาไว้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านหน้าธนาคาร เขาจะหยุดยืนมองภาพไม้เท้าเก่าๆ และจดหมายในกรอบ แววตาเปี่ยมด้วยความสุข แล้วเดินจากไปอย่างเงียบงัน เรื่องราวของศักดิ์ศรียังคงดำเนินต่อไป ในสวนเล็กๆที่ชายชราใช้เวลานั่งพักผ่อน มีเก้าอี้ไม้ตัวเก่าใต้ต้นโพใหญ่ ใบไม้ร่วงหล่นเป็นพรมบาง ฮ่าฮ่าเสียงนกร้องแว่วมาไกล ฮ่าฮ่าชายชรามักนั่งเงียบ ฮ่าฮ่ามองผู้คนที่เดินผ่านไปมา บางครั้งเขาได้ยินเด็กนักเรียนคุยกันเรื่องศักดิ์ศรี บางครั้งได้เห็นแม่ค้าขายผักพูดถึงธนาคารแห่งนั้น รอยยิ้มมักปรากฏบนใบหน้าเขาเสมอ แม้กาลเวลาจะพาร่างกายเขาให้โรยรา แต่จิตใจยังคงเปี่ยมพลัง เย็นวันหนึ่ง ปกรณ์ออกมาเดินเล่นหลังเลิกงาน อากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าแต้มด้วยสีส้มอมชมพู เขาเดินผ่านสวนเล็กๆแห่งนั้น สายตาเหลือบไปเห็นชายชรารูปร่างคุ้นตา ไม้เท้าเก่าๆพิงอยู่ข้างตัว หัวใจปกรณ์เต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างเงียบงัน ขออนุญาตนั่งด้วยครับ ชายชราหันมามอง ดวงตาเปี่ยมเมตตา เขายิ้มรับ พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าปกรณ์นั่งลงข้าง ฮ่าฮ่าหัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่อยู่ ท่านใช่ท่านคนนั้นหรือเปล่าครับ เสียงปกรณ์สั่นเล็กน้อย ชายชราเพียงยิ้ม ไม่ได้ตอบคำถามตรง ฮ่าฮ่าเขาเอ่ยขึ้นช้า ฮ่าฮ่าเจ้าทำได้ดีมาก น้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น ปกรณ์แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ผมแค่พยายามรักษาสิ่งที่ท่านให้ไว้ครับ ชายชราพยักหน้า ข้าเฝ้าดูอยู่ตลอด คำพูดนั้นทำให้ปกรณ์น้ำตาไหล เขาก้มศีรษะลงอย่างเคารพ ขอบคุณท่านครับที่สอนบทเรียนสำคัญให้พวกเรา ชายชรายิ้ม จำไว้นะ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เงินทองหรืออำนาจ แต่เป็นการเคารพซึ่งกันและกัน ปกรณ์พยักหน้ารับเต็มหัวใจ ข้าคงต้องไปแล้ว ชายชราลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ปกรณ์รีบประคอง ผมขอช่วยครับ ไม่เป็นไรข้าเดินเองได้ ชายชรายิ้มอ่อนโยน หยิบไม้เท้าเก่าๆขึ้นมา ก่อนจะก้าวเดินไปตามทางสวน ปกรณ์ยืนมองแผ่นหลังที่ค่อยๆห่างออกไป แววตาเปี่ยมด้วยความเคารพอย่างสุดหัวใจ เขารู้ดีว่าได้พบกับผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมายจริง ฮ่าฮ่า วันรุ่งขึ้น ปกรณ์กลับมาที่ธนาคารแต่เช้า จัดประชุมพนักงานทุกคนทันที เมื่อคืนข้าได้พบกับเขา เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทุกคนเงียบกริบตั้งใจฟัง เขาฝากบอกเราว่าอย่าลืมว่าศักดิ์ศรีสำคัญที่สุด พนักงานบางคนเริ่มน้ำตาซึม เราจะรักษาคำนี้ต่อไป เสียงปรบมือดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่า กลายเป็นเสียงปรบมือกึกก้อง บรรยากาศในธนาคารเปี่ยมด้วยพลังแห่งความตั้งใจ ข่าวเรื่องการพบชายชราของปกรณ์แพร่กระจายออกไปอีกครั้ง ผู้คนยิ่งเคารพธนาคารแห่งนี้มากขึ้น ชื่อธนาคารแห่งศักดิ์ศรียิ่งโด่งดัง วันหนึ่งผู้บริหารระดับสูงของธนาคารสาขาใหญ่มาเยี่ยมชม เขาเดินชมธนาคารอย่างประทับใจ บรรยากาศดีมากพนักงานมีใจบริการจริงๆ ปกรณ์พาเขาไปดูภาพไม้เท้าและจดหมาย เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังด้วยความภาคภูมิใจ ผู้บริหารนิ่งฟังอย่างตั้งใจ แววตาเปลี่ยนไป เรื่องนี้ควรนำไปสอนในทุกสาขา ปกรณ์ยิ้มรับ ข้ายินดีมากครับ ไม่นานหลังจากนั้น ธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ เริ่มมีการบรรยายเรื่องศักดิ์ศรี กลายเป็นหลักสูตรบังคับสำหรับพนักงานใหม่ทุกคน พนักงานทุกระดับต้องเรียนรู้และเข้าใจอย่างถ่องแท้ หลายปีผ่านไปอีก ปกรณ์เกษียณจากตำแหน่งผู้จัดการ ในงานเลี้ยงอำลา มีคนมากมายมาร่วมงาน ทั้งพนักงานลูกค้าและผู้บริหาร บนเวที ปกรณ์กล่าวคำขอบคุณด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สิ่งเดียวที่ข้าอยากฝากไว้ คืออย่าลืมคำว่าศักดิ์ศรี เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วห้อง หลังงานเลิก ปกรณ์เดินผ่านสวนเล็กๆอีกครั้ง เขาหยุดที่เก้าอี้ตัวเดิมใต้ต้นโพ ไม่มีใครนั่งอยู่ แต่ในใจเขารู้ดีว่าเขายังเฝ้ามองอยู่ ปกรณ์ยิ้ม หลับตาสูดลมหายใจลึก ขอบคุณครับท่าน เมื่อเขาลืมตาขึ้น สายลมเย็นพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ใบโพร่วงหล่นลงมาทีละใบ ราวกับเป็นคำตอบเงียบๆจากผู้เฝ้ามอง ปกรณ์ยิ้มอีกครั้ง แล้วเดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่จะถูกเล่าขานต่อไป ไม่สิ้นสุดปีแล้วปีเล่าเรื่องราวของชายชรากับคำว่าศักดิ์ศรียังคงถูกเล่าขาน พนักงานใหม่ที่เข้ามาทำงานที่ธนาคารแห่งนี้ ต้องผ่านการอบรมพิเศษ1 วัน ในห้องอบรมเล็กๆที่ตกแต่งเรียบง่าย มีเพียงภาพไม้เท้าเก่าๆและจดหมายในกรอบบานหนึ่งแขวนอยู่ ทุกคนถูกเชิญให้นั่งเงียบ ฮ่าฮ่าครูฝึกจะเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่อง เสียงในห้องจะเงียบสนิทตลอดการเล่า แม้หลายคนจะได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่เมื่อได้ฟังใหม่อีกครั้งก็ยังคงรู้สึกสะเทือนใจ บางคนถึงกับน้ำตาซึม ในวันสุดท้ายของการอบรม ผู้จัดการคนใหม่ของธนาคารจะเดินเข้ามาพบพนักงานใหม่ด้วยตัวเอง ชายวัยกลางคนผมสีดอกเลาใบหน้ายิ้มแย้ม นั่นคือปกรณ์แม้เขาจะเกษียณแล้ว แต่ยังได้รับเชิญมาเป็นผู้บรรยายพิเศษ เสมอ เขาจะยืนหน้าห้องด้วยท่วงท่าสง่างาม กล่าวถ้อยคำสั้นๆแต่ทรงพลัง ข้าขอฝากคำหนึ่งไว้กับพวกเจ้า ศักดิ์ศรีเพียงเท่านั้นเขาจะยิ้ม เดินออกจากห้องไปอย่างเงียบงัน ไม่มีการอธิบายเพิ่มเติม เพราะเขารู้ว่า เรื่องราวที่ถูกเล่ามาทั้งวันนั้นเพียงพอแล้ว นักเรียนฝึกงานรุ่นหนึ่งชื่อ อัญชลี หลังจากผ่านการอบรมเธอรู้สึกประทับใจอย่างยิ่ง เธอเขียนบันทึกในสมุดของตัวเองว่า วันหนึ่งข้าอยากเป็นคนที่ทำให้ใครสักคนรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองให้ได้ เวลาผ่านไปอัญชลีกลายเป็นพนักงานประจำ แล้ววันหนึ่งวันธรรมดาที่ฝนตกหนัก ประตูธนาคารเปิดออก หญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามา ใบหน้าเปียกฝน เสื้อผ้าเก่าโทรม หลายคนมองด้วยสายตาสงสาร แต่ไม่มีใครแสดงท่าทีดูแคลน อัญชลีลุกขึ้นเดินไปหาอย่างรวดเร็ว คุณยายมาติดต่ออะไรคะ หญิงชราตัวสั่นเล็กน้อย ยื่นสมุดบัญชีเก่าๆ ให้ ข้าอยากรู้ว่ายังเหลือเงินไหม น้ำเสียงเต็มไปด้วยความวิตก อัญชลียิ้มอบอุ่น พยักหน้าเชิญนั่งอย่างสุภาพ หนูจะตรวจให้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะ ขณะพิมพ์ข้อมูลลงระบบ อัญชลีหันมายิ้มให้อีกครั้ง ยังมีเงินเหลืออยู่ค่ะคุณยายไม่ต้องห่วง หญิงชราน้ำตาไหลพรากทันที ขอบใจนะลูกไม่มีใครเคยพูดดีกับข้าแบบนี้เลย อัญชลียกมือจับมือหญิงชราเบา ฮ่าฮ่าหนูจำคำหนึ่งไว้เสมอค่ะทุกคนมีศักดิ์ศรี หญิงชรายิ้มทั้งน้ำตา หนูเป็นเด็กดีจริงๆ เรื่องราวของวันนั้นถูกบันทึกในสมุดประจำธนาคาร ในหัวข้อเรื่องราวแห่งศักดิ์ศรี ต่อมาไม่นาน ผู้บริหารใหญ่เดินทางมาที่ธนาคารอีกครั้ง เขาได้รับสมุดบันทึกมาอ่าน เมื่ออ่านจบเขาเงียบไปนาน แล้วกล่าวกับปกรณ์ซึ่งมาร่วมงานในวันนั้นว่า สิ่งที่ท่านและชายชราคนนั้นเริ่มไว้ได้ผลแล้วจริงๆ ปกรณ์ยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าเพียงแค่รักษาสิ่งที่เขาทิ้งไว้เท่านั้น ผู้บริหารใหญ่กล่าวต่อ ข้าอยากทำให้เรื่องนี้เป็นนโยบายของธนาคารทั้งเครืออย่างเป็นทางการ ปกรณ์พยักหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า ถ้าเช่นนั้นศักดิ์ศรีจะถูกปลูกฝังไปทั่วทุกที่ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าทุกสาขาของธนาคารจะมีหลักการแห่งศักดิ์ศรีเป็นหัวใจของการบริการ ทุกสาขาได้รับสำเนาของเรื่องราว พร้อมภาพไม้เท้าและจดหมายในกรอบจำลอง เรื่องราวของชายชราและคำเพียงคำเดียว เดินทางไกลออกไปกว่าที่ใครคาดคิด ชายชราในสวนเล็ก ฮ่าฮ่า วันหนึ่งได้ยินเสียงเด็กเล็กสองคนเล่นกัน คนหนึ่งล้มลง ร้องไห้ อีกคนหนึ่งยื่นมือมาช่วย พูดเสียงดังว่า อย่าร้องนะทุกคนมีศักดิ์ศรี ชายชรายิ้มกว้าง หัวใจเปี่ยมสุข เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก รู้ว่าคำเพียงคำเดียวของเขา ได้กลายเป็นรากลึกในหัวใจผู้คน ไม่ใช่แค่ในธนาคาร แต่ในชีวิตประจำวันของผู้คนมากมาย วันหนึ่งขณะเขาเดินผ่านหน้าธนาคาร มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเปิดประตูให้เขาอย่างสุภาพ เชิญครับคุณตา ชายชรายิ้ม ขอบใจมากนะหนุ่มน้อย ไม่เป็นไรครับทุกคนมีศักดิ์ศรี เด็กหนุ่มตอบอย่างภาคภูมิใจ ชายชรายิ้มกว้างที่สุดในชีวิต แล้วก้าวเดินต่อไป ปล่อยให้เรื่องราวของคำเพียงคำเดียวดำเนินต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้นภาพของชายชราเดินจากไปช้า ฮ่าฮ่าแสงแดดยามเย็นส่องลอดกิ่งไม้ ใบไม้ปลิวไสวตามสายลม เสียงหัวใจของผู้คนในธนาคาร ยังคงสะท้อนคำว่า ศักดิ์ศรี แม้เวลาจะล่วงเลย ผู้คนใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่ แต่เรื่องราวของชายชรา กับคำพูดเพียงคำเดียว ยังคงถูกเล่าขานต่อ จากรุ่นสู่รุ่น บางทีชายชราอาจยังคงเดินอยู่ในเมืองนี้ คอยเฝ้าดู ว่าผู้คนจะรักษาศักดิ์ศรีของกันและกันไว้ได้หรือไม่ และทุกครั้งที่มีใครยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นด้วยหัวใจ เสียงกระซิบแผ่วเบาก็จะดังขึ้นในใจว่า ศักดิ์ศรีอย่าลืมสิ จบบริบูรณ์